ครัวของข้าราชการ อีกครอบครัวหนึ่ง อย่างอดีตเช่นท่านหลวงศักดา และคุณหญิงดวงเดือน ซึ่งมีลูกชายด้วยกันถึงสามคน มีความสุข คุณหญิงดวงเดือนรับบทโดยนางเอกผู้นำทีมงาน น้องน้ำเพชรอเนกราบ หลวงศักดารับบทโดยพระเอกน้องบิ๊กจากบ้านสามบ่อ เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง
ร่วมทำบุญกันทางวัดด้วยนะครับพระป่าสิบลงไปแล้วนะครับ ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอยิ่งสิ่งใด ถึงเธอ จะเป็นเด่นใคร เคยเป็นเช่นไร ฉันก็ไม่ พะวง
ฉัน รักเธอ ยิ่ง นัก สุดจะรัก ภักดี มันคง ขอ เพียงให้ใจ เธอตรง รักฉันมันคง
ให้ดังไง
เหมือนดังฉัน
ฮะ
รักเธอ
รักจริงๆนะเธอนะ
เธอ ละจ๊ะ รักฉันบ้างไหม
รักฉัน สักหน่อย นะเธอ
ไม่รักได้ยังไงเล่า
อย่าปล่อยให้เพลอ เพลออยู่เดียวได้ ฉันรักเธอเท่า ฟ้า ปรารถนา เธอมาแนบกาย
รักเธอ ไปจนวัน ตายฟ้าดินสลายฉันไม่คลายรักเธอ
รักจริงๆนะเมียนะ
ตา ละจ๊ะ
ฮะ
รักหนูบ้าง
หนูเหรอ
ไหม
รักฉัน สักหน่อ นะเธอ
หัวดีอย่างนี้ไม่รักได้ไงนะแม่นะ
อย่าปล่อยให้เพลอเพ้ออยู่เดียวดายแม่คนนี้ขำดังนะ ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา พมานแนบกาย
รักเธอ ไปจนวันตายฟ้าดินสลาย ฉันไม่ใคร รักเธอ ไม่ต้องอ้อนมากก็ได้
เฮ้ย
รางวัล ขอบคุณนะครับของพี่มิวนะครับ
เจ้าของรถทะเบียน
ฮิ
พอพึ่งทอทิ้ง
ขอบคุณนะคะ
สี่ สามเก้านะครับไปขยับรถซะด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่มิวนะคะ
เฮ้ย ว้าว
พี่มิวนะคะ
ขอบคุณพี่มิวนะครับครับ รักเธอทุกนาทีจะกี่เดือนกี่ปีรักคงไม่มีเปลี่ยนไป นานแสนนานเพียงใดไม่คิดมีใครเชื่อใจเถิดนา
คิดว่าคงไม่นานเดียวเดียวเดียวลืมกันให้กันให้คอยตาม
ขอบคุณรางวัลจาก TikTok นะครับ ฮิ
ตาใจสาวรวยสวยกว่าก็ยังฉันรักมาต้องมาระกำทำสู้
ขอบคุณครับ เชื่อเธออย่าคิดระแวงแก้มแดงๆรักรุนแรงทั้งห่วงและห่วง
ถ้ากลับรักจะมาแค่ควงถ้ารักถ้าลวงน้องคงไม่ห่วงไม่สน
ฮิ รักน้องไปจนแก่ไม่มีวันผันแปรรักจริงนะแม่หน้ามน
เรารักกันสองคนยากดีมีจนรักกันเท่านั้น
สองคนพอเหรอ ฮิ
พอ
เชื่อ ฮิ เชื่อ เฮ้เชื่อ ฮิ เฮ้ ฮิ เชื่อเธออย่าคิดระแวงแก้มแดงๆรักรุนแรงทั้งห่วงและห่วงฮิ
กลับรักจะมาแค่พวงถ้ารักถ้าลวงน้องคงไม่ห่วงไม่สน
เชื่อ รักน้องไปจนแก่ไม่มีวันผันแปรรักจริงนะแม่หน้ามน
เรารักกันสองคนยากดีมีจนรักกันเท่านั้นพอ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมืออีกครั้งครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณจาก TikTok และพี่มิวด้วยนะครับ
ขอบคุณรางวัลจากติ๊กต็อกด้วยนะคะ
พบกับดาวตลกน้องเต๋า
อ้าว เด็กดี
เป็นยังไงลูก
เป็นไงลูก
จ๋าแม่จ๋า
โอ้โห
เด็กดี
น้องร้องกระจองงองแงหมดแล้ว
ฝนตกหลายวัน
ทำไมลูก
น้องตัวเหม็นมากเลยพ่อ
โอ้โห กลิ่นเวียนนี่เลยลูกเอ้ยทำไมไม่ตากแห้งอะลูกน้องอะ
เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนตัวน้องหน่อย
ทำไมไม่เอาน้องเข้าเครื่องปั่นผ้าไปเลยลูกฮะ
นี่ดูเด่งกับดาวให้ดีนะลูกนะ
พี่จ๋า
ครับ
ชีวิตเดือนนะมีความสุขมากที่สุดเลยจ้ะแค่มีพี่และก็ลูกๆที่สำคัญเด็กดีถึงแม้ว่าเด็กดีนะจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่แต่เด็กดีน่ะก็ช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ของแม่และที่สำคัญก็ยังรักน้องด้วยแม่ขอบใจมากนะลูก
ครับ หนูก็รักแม่เหมือนแม่แท้ๆหนูหนูก็รักน้องเหมือนน้องแท้ๆหนูเหมือนกัน
ดีนะลูก
อืม ดีดีนี่
แม่หนูอยู่แถวอุทัยเหรอฮะ
อ๋อแม่เขาอยู่แถวทับทัน
อ๋อ
บางทีก็ไปโกโผโกพระก็มี
แม่อยู่แถวทับทันแล้ววันนั้นพ่อกลับมาไปทับแม่ไม่ทัน
จ้ะ นี่
ทับอะไรลูกฮะ
ไปกองทัพไม่ทัน
ไปเออไปกองทัพไม่ทัน
อ๋อ แล้วไป
นี่ชีวิตที่มีความสุขตอนนี้พี่หลวงศักดาได้รับราชการกับองค์เนื้อหัวทรงปริเป็นเวลานานครอบครัวของเราสร้างความดีความชอบมาโดยตลอดและที่สำคัญวันนี้นะ เป็นวันสำคัญของแผ่นดินเราเพราะว่าพระองค์ท่าน จะสละราชสมบัติให้กับราชบุตรฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดือน ไม่ว่าราชบุตรฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายขวาได้ขึ้นครองราชย์ครอบครัวเราก็พร้อมยินดีด้วย
ใช่แล้วจ้ะพี่วันนี้เป็นวันสำคัญแต่มีอยู่เรื่องเดียวที่เดือนเป็นห่วงคุณนางที่นามว่าขุนเดชเป็นไม้เบื่อไม่เมากับพี่พี่ต้องระวังไว้บ้างนะจ๊ะ
สำหรับขุนเดชไม่ต้องห่วงพี่เฝ้าระวังตัวตลอดเด็กดีลูกรับรางวัลก่อนลูกเด็กดี
ไปเอาค่านมให้น้องด้วยลูก
จะได้เอาน้องไปซักในเครื่องปั่นลูกไป
น้องไว้นู่นแล้วพ่อ
พี่จ๋าไม่ต้องเป็นห่วงนะพี่ไปทำหน้าที่ของพี่เถอะจ้ะเดี๋ยวเดือนอยู่บ้านจะเตรียมสำรับกับข้าวเอาไว้ให้พี่เย็นนี้กลับมากินข้าวพร้อมกันนะจ๊ะ
อยู่เย้าเฝ้าเรือนเอ๋ยเฝ้าเรือน อย่าเชื่อแช่ อย่ากังวล เลยนะแม่ ดวงเดือนเจ้า เดี๋ยวกลับมากินข้าวเย็นด้วยกันพี่ไปก่อนนะ
ไปลูก
ไปก่อนนะลูกนะ
เข้าบ้านนะลูกนะไปลูก
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปพี่น้องจากท้องเรื่อง โจรกลับใจ